ทำอะไรกันอะ กินแต่หญ้า ไม่มีให้กินเหรอน่ะ ฮะ มีหญ้าให้กินเหรอ โลตัสแมคโครกินหญ้า
มาอีกแล้วเหรอ
อืม อ่ะอ่ะ เข้ากล้องเหรอ สวัสดีครับ <laughs> ผมชื่อภาคินครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
ไปไหน ไปไหน
แมคโครโลตัสมานี่ ยังยังมานี่เร็ว บ้านเขา เร็วๆเดี๋ยวม่อนมากัด แหม ก็เดิน แมคโคร
เออ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะกิน
<laughs> ดึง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  วิ่งเร็วไม่เห็นหน้าหมาเลย โอ้ย
ตักเข้าไปอยู่ในกล้องด้วย ให้เขาอยากเป็นตากล้อง
โหลดเสร็จยังอ่ะ
ให้พี่บอลเป็นตากล้องนะ
วิ่งเล่นเดินเล่น วันนี้วันเสาร์ จะมีเด็กๆเยอะหน่อยในซอย กลัวทำไม แมคโคร ไม่กัดหรอก ที่แน่ๆรถมา รถมารถมา
อีกแล้ว
โอ้ตาลายละ พอแค่นี้แหละพ่อลูกพอละ ตาลาย ไปดีฝ่า แมคโคร ไปแล้วนะลูก